ให้ลงมือปฏิบัติ จัดสภาพแวดล้อมที่ดี มากมีกิจกรรม ส่งเสริมภาวะผู้นำ ทำงานเป็นทีมอย่างต่อเนื่อง เน้นเรื่องความภาคภูมิใจในตนเอง อย.น้อยโรงเรียนชุมชนบ้านเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา พบนักเรียนมีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม เช่น บริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีรสหวาน มัน เค็มมากเกินไป ส่งผลให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพตามมา จึงได้ริเริ่มพัฒนานวัตกรรม HEALTH MODEL ขึ้นมา เพื่อพัฒนาโรงเรียน อย.น้อย ให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน มีแหล่งเรียนรู้ สื่อ และกิจกรรมที่หลากหลายสำหรับนักเรียน ครู และผู้ที่สนใจ นักเรียนแกนนำ อย.น้อย มีความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในโรงเรียน โรงเรียนเครือข่าย ครอบครัว และชุมชนต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเปรียบเทียบความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพของนักเรียนแกนนำ อย.น้อย ก่อนและหลังการใช้นวัตกรรม HEALTH MODEL และ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้รับบริการจากนักเรียนแกนนำ อย.น้อย ต่อการใช้นวัตกรรม HEALTH MODEL และได้กำหนดเป้าหมายเชิงปริมาณดังนี้ 1. นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านเสิงสาง จำนวน 423 คน 2. เกิดโรงเรียนเครือข่าย อย.น้อยไม่ต่ำกว่า 5 โรงเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเสิงสาง มีพฤติกรรมบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ปลอดภัยมากขึ้น 2. นักเรียนแกนนำ อย.น้อย มีกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ปลอดภัย สามารถดูแลตนเอง บอกต่อครอบครัว และชุมชนได้ 3. นักเรียน อย.น้อย ร่วมแก้ไขปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างมีส่วนร่วมในชุมชน อย.น้อยโรงเรียนชุมชนบ้านเสิงสาง ได้นำนวัตกรรม HEALTH MODEL ที่พัฒนาไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่าง ประกอบด้วย นักเรียนแกนนำ อย.น้อย จำนวน 50 คน ผลการประเมินความพึงพอใจในการอบรมของนักเรียนแกนนำ อย.น้อย อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยรวม 4.61 การพัฒนาโรงเรียน อย.น้อย ด้วยนวัตกรรม HEALTH MODEL ที่มีรูปแบบการพัฒนาดังนี้ H Hand ให้ลงมือปฏิบัติ โดยการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก รอบรู้เรื่องยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ กระเป๋าความรู้อย.น้อย รู้แล้วแชร์ต่อ และได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองในห้องอย.น้อย คิดได้ ใช้เป็น E Environment จัดสภาพแวดล้อมที่ดี โดยจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในห้องอย.น้อย คิดได้ใช้เป็น ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าอยู่ น่าเรียน น่าศึกษาค้นคว้า ได้แก่ 1. สื่อการเรียนรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ 2. มีศูนย์แจ้งเตือนภัยด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพในโรงเรียน ที่นี่โรงเรียนอย.น้อยใกล้บ้าน 3. มีการจัดแสดงผลงานของนักเรียนแกนนำอย.น้อย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน A Activities มากมีกิจกรรม มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมอย.น้อยบอกต่อ ผ่านกิจกรรมพี่สอนน้อง เรียนรู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ การจัดป้ายนิเทศให้ความรู้ กิจกรรมอย.น้อย รู้ไว้เลือกเป็น เช่น การตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร ตรวจสอบฉลาก ภาชนะ และการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างปลอดภัย กิจกรรมอย.น้อยเตือนภัย ทันกลโกงผลิตภัณฑ์สุขภาพ โอ้อวดเกินจริง มีช่องทางรับเรื่องร้องเรียน ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยในโรงเรียน เตือนภัยผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยผ่านช่องทางไลน์ และกิจกรรมอย.น้อย ขยายเครือข่ายสู่โรงเรียนอื่น ๆ และชุมชน เช่น จัดรายการเสียงตามสาย อย.น้อยสอนน้องในโรงเรียนเครือข่าย ให้ความรู้ เฝ้าระวัง และแจ้งเตือนภัย ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ปลอดภัย ในครอบครัวและชุมชน L Leadership ส่งเสริมภาวะผู้นำ โดยจัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาความเป็นผู้นำ ให้ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ เฝ้าระวัง และร่วมแก้ปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ปลอดภัยให้กับนักเรียนและครอบครัว T Teamwork ทำงานเป็นทีมอย่างต่อเนื่อง โดยสร้างและขยายเครือข่ายการดำเนินงานอย.น้อย ไปยังโรงเรียนใกล้เคียง ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเสิงสาง โรงพยาบาลเสิงสาง เทศบาลตำบลเสิงสาง และชุมชนเสิงสาง H Hero เน้นเรื่องความภาคภูมิใจในตนเอง นักเรียนแกนนำอย.น้อย เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง โดยเข้าร่วมการนำเสนอผลงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ ทั้งในและนอกสถานศึกษา มีความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สามารถบอกต่อ แจ้งเตือนภัยไปยังครอบครัวตนเอง ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบริโภคที่ดีและเหมาะสม ผลลัพธ์จากการนำนวัตกรรม HEALTH MODEL ไปใช้พบว่า 1. นักเรียนมีความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ก่อนการใช้นวัตกรรม HEALTH MODEL คิดเป็นร้อยละ 49.8 และมีความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ หลังการใช้นวัตกรรม HEALTH MODEL ร้อยละ 81.9 มีความก้าวหน้า คิดเป็นร้อยละ 32.1 2. ผู้ที่ได้รับบริการจากนักเรียนแกนนำอย.น้อย มีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานของนักเรียนแกนนำอย.น้อย อยู่ในระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยรวม 4.56 ความสำเร็จของการใช้นวัตกรรม HEALTH MODEL เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย.น้อยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีดังนี้ 1. นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเสิงสาง มีพฤติกรรมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ปลอดภัยมากขึ้น 2. นักเรียนแกนนำอย.น้อย มีกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ปลอดภัย สามารถดูแลตนเอง บอกต่อครอบครัวและชุมชน 3. นักเรียนอย.น้อย ร่วมแก้ปัญหาผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างมีส่วนร่วมในชุมชน 4. มีโรงเรียนเครือข่ายอย.น้อยจำนวน 10 โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านสุขไพบูลย์ได้นำนวัตกรรม HEALTH MODEL ไปใช้ในการพัฒนาโรงเรียนอย.น้อย จนประสบความสำเร็จ และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์อย.น้อย ระดับดีเยี่ยม ในปีพุทธศักราช 2565 ปัจจัยแห่งความสำเร็จ 1. นักเรียนแกนนำอย.น้อย มีความรอบรู้ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ รู้ไว แจ้งไว ทำไว ขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนใกล้เคียง เป็นต้นแบบของอำเภอเสิงสาง ในการให้ความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย งานคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสาธารณสุข ทั้งระดับอำเภอ และระดับจังหวัด 2. ครูที่ปรึกษา เป็นที่ปรึกษาที่ดี มีความมุ่งมั่น ตั้งใจทำงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่อง 3. โรงเรียน ผู้บริหารให้ความสำคัญ และสนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนอย.น้อย ครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันขับเคลื่อนงานอย่างเข้มแข็ง 4. ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง ร่วมกันขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานสรุปได้ว่า นวัตกรรม Health Model เป็นนวัตกรรมที่พัฒนา ส่งเสริม และปลูกฝังให้นักเรียนมีความรอบรู้ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ นำไปสู่การเลือกบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้อย่างเหมาะสม และปลอดภัยทั้งตนเอง ครอบครัว และชุมชน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในโรงเรียน โรงเรียนเครือข่าย ครอบครัว และชุมชนได้